มาค่ะ วิธีการใช้แชมพูนะคะ ง่ายมาก สีแรกนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสี deep brown นะคะ วิธีการใช้ก็คือลงแชมพูตอนที่ผมแห้ง แล้วหมักไว้เนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างออกนะคะ ส่วนสีที่สองจะเป็นสี NATURAL BLACK หรือสีดำธรรมชาตินะคะ สีเนี้ยสำหรับคนที่ผมขาวๆเลยนะคะ ปิดหงอกได้ดีมาก หมักแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ล้างออกค่ะ ต่อมาจะเป็นสี light brown หรือสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สีนี้นะคะเป็นสีที่สวยมากนะคะ ต้องต้องเน้นสระซ้ำทุกๆสิบวันนิดนึง วิธีการหมักนะคะก็คือหมักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้สีเนี่ยติดเส้นผมได้ดี แล้วก็สีก็จะค่อยๆสว่างขึ้นนะคะ แชมพูทั้งสามตัวหลังจากล้างออกแล้ว เรามีเคล็ดลับต้องตามด้วยแชมพูสระ ซึ่งแชมพูสระของเรานะคะ จะเป็นแถบสีทองด้านล่าง จะมีเขียนคำว่าแชมพูอย่างนี้เลยนะคะ วิธีการใช้ก็คือบิดเพื่อปลดล็อก แล้วก็ ปั๊มง่ายๆเลยก็เหมือนเราสระผมตามปกติได้เลยค่ะ สระเสร็จปุ๊บ ก็ล้างออก หลังจากล้างออกเพื่อเป็นการล็อกสีผมให้ติดทนนานยิ่งขึ้นนะคะ เราจะตามด้วย Treatment Mask Treatment Mask จะเป็นแถบสีเงินด้านล่างอย่างนี้นะคะ สังเกตได้ไม่ยากค่ะ Treatment Mask ตัวนี้เราพูดง่ายๆคือใช้เหมือนครีมนวด หมักหลังสระสักประมาณ สามถึงห้า นาที ผมจะนุ่มมากและล็อกสีผมให้สีสดติดทนนาน และที่สำคัญนะคะ ผมเงามากค่ะ